ช่วงเวลาที่ผู้หญิงรู้สึกแย่สุดๆ มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่สองฝ่ายทะเลาะกันขุดเรื่องเก่าๆมาต่อว่ากัน มันเป็นช่วงเวลาที่เธอรู้สึกเงียบ ตอนนั้นในใจของเธอมันมีแต่ความกดดัน เจ็บปวด น้อยใจ ซึ่งผู้ชายก็อยากจะคุยๆให้มันจบๆ แต่เกือบจะ 100% ที่ผู้หญิงเลือกจะเงียบ เธอคิดว่าต่อให้พูดไปเราก็ไม่ฟัง มีแต่จะทะเลาะกันเปล่าๆเธอไม่อยากอยู่ในบรรยากาศแบบนั้น และบางครั้งเธอก็น้อยใจในชะตาชีวิตว่า หากเราไม่มีเธออยู่เคียงข้าง ชีวิตเราจะมีความสุขมากกว่านี้ไหม โอเคละผมเป็นผู้ชาย ผมไม่เข้าใจหัวอกผู้หญิงมากมายเท่าไหร่หรอก ผมได้แต่นึกย้อนไปถึงช่วงเวลาเก่าๆ ที่ผมเคยทุกข์ เคยลำบาก แล้วมีเธออยู่เคียงข้าง สิ่งที่เราทุกคนทำได้ก็คือ เดินไปหาเธอ กอดเธอ ขอโทษเธอ ต่อให้เรื่องนั้นเราจะไม่ผิด แต่มันจะเป็นอะไรไปล่ะ เพราะคนที่เรารักและรักเรากำลังอ้างว้างเปล่าเปลี่ยวอยู่ เธอไม่ได้ต้องการอะไรมากมายหรอก ต้องการแค่ให้เราอยู่เคียงข้างเธอเท่านั้น